ไน้อยสีสวยนะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยใครสนใจตัว t o y o ต a Fortuner นะครับราคาเพียง365,000บาทสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะวันนี้อยู่กับผมเนททอโต้นะครับก็วันนี้ผมมีรถรุ่นใหญ่นะครับก็ตามคอนเซปต์อยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับแล้วนะวันนี้ผมมีรถ PPV นะครับต้องบอกว่าราคานี่จับต้องได้นะเงินเดือน15ื่นก็คือคนเดียวได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น t o y o ต a Fortuner นะครับแต่ก่อนจะพาไปชมฝากกดซับ s c ไคร e นิดนึงนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคันที่อยู่ขวามือของผมนะครับคันนี้เขาเรียกว่าโฉมหน้ายักษ์นะครับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์2.7นะครับคันนี้เป็นเบนซินนะครับปี2008นะครับราคาเสนอขายอยู่ที่365,000บาทนะครับ365,000บาทเท่านั้นนะครับเงินเดือน15,000บาทก็ซื้อคนเดียวจบได้รถ7ที่นั่งนะไปใช้งานนะครับ เครื่องยนต์เบนซินจริงๆแล้วขับดีมากเลยนะนิ่มนะมันจะไม่ค่อยกระตือกระตากเหมือนเครื่องยนต์ดีเซลนะด้วยราคากับตัวรถแบบนี้ผมมองว่าคุ้มมาก3ามแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไปกันได้ทางบ้านนะครับยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับดีเทลคันนี้นะคือโฉมหน้ายักษ์นะครับเป็นเครื่องยนต์ VVTI ไฟหน้าเบิกใหม่นะไฟหน้าเบิกใหม่ให้เลยเนะี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะโคมใส่ปิ้งเลยตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมันจะมี จุดที่ต้องเก็บงานบางจุดนะเดี๋ยวผมแจ้งนะตัวกระจังเนี่ยเดี๋ยวต้องเบิกใหม่นะครับนะไฟหน้าเบิกใหม่มาแล้วนะครับตัวรถเป็นสีบอลน,นะครับสวยสวยนะครับสามแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะบตัวนี้ก็มีการตกแต่งมาก็จะมีตัวล้อนะครับที่เป็น te ก้านยกนะรตรงนี้ก็เป็นเลเซอร์มานะแล้วก็ฝาครอบล้อที่เป็นของเลแล้วหัวน็อตที่เป็นของเลยนั่นเองนะครับที่ครอบคาลิปเปอร์อย่างดียางปี20 นะครับก็ต้องบอกว่าลงตัวนะ่งลง่ลง,ล,งล้ออะไรต่างๆนะครับเนี่ยบางๆเลยเนี่ยฟังเสียงนะ 2.7VVTI นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินโตโยต้า o ร t จเนอร์นะครับจริงๆในยุคปัจจุบันเนี่ยตัวที่เป็นโฉมออลนิวก็มีนะเครื่องยนต์เบนซินแต่ว่าน้อยนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดานะแต่คันเนี้ยได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ4สปีดนะเครื่องยนต์เบนซินนะเป็นเครื่องยนต์ d นะนะูออ VVTI น,นะนะ2.7 แต่ว่าออปชั่นนะไม่ด้อยค่าไปกว่ากันนะครับกระจกมองข้างปะพับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าสีบานนะครับมีกล้องมีจอทัชสกรีนมีอะไรให้หมดเลยนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าสภาพตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ90%้านะมันจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องสั่งเข้ามานะอย่างเช่นคันนี้บันไดเดี๋ยวเราจะติดบันไดเพิ่มไปให้นะบันไดนะครับ,บ,รบแล้วก็ต้องเก็บสีบนหลังคานิดนึง นะเพราะว่ารถสีมันด้านนะตรงหลังคานะอันนี้แจ้งก่อนเลยนะครับแต่ว่าพวกกันศาสตร์ทุกอย่างเดิมหมดเนี่ยสครับพงสครับเพจเสา A เสาบเดิมหมดกระจกโตโยต้าแท้นะแหลกลังค่านะเดิมเดิมนะครับดิสก์คู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะคือรถ PPV เนี่ยถ้าไม่เน้นปีนะถ้าเรื่องการใช้งานนะผมบอกเลยว่าเหมือนกันหมดนะครับไม,ม่ว่าจะเป็นปาเจโร่มิวเอ็กซ์นะโฉมเก่าโฉมใหม่ f o r ์คตัเนอร์ตัวเก่าตัวใหม่ นะเอาที่เราใช้แล้วเรารู้สึกสบายใจมากกว่า365,000บาทนะครับซื้อเงินสดก็คุ้มจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะพร้อมส่งมอบนะครับกับ Toyota Fortuner เป็นรถ7ที่นั่งนะที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะรถสวยๆนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้ก็มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะติดเพิ่มมานะเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบเก่าอยู่นะเป็นแบบ LED นะถ้าไฟ โฉมแชมป์ไฟมันจะเป็นกลมๆอันนี้เขาเรียกโฉมหน้ายักษ์ไฟมันจะเป็นเหลี่ยมๆก่อนนะครับแล้วพอเปิดเข้ามานะครับก็รถปี0 8นย์แแต่ถ้ายังอยู่ในสภาพนี้สีนี้นะผมบอกเลยว่าสวยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะเบาะยังไม่ได้ทำารมยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ดูดฝุ่นสียังไม่ได้ทำอะไรเลยตรงนี้เป็นรถเข้ามาใหม่จริงๆนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเห็นไหมเป็อาร์คเดิมสติ๊กเกอร์ป้ายแดงยังอยู่ ะครับลอยต่อหลังคาทุกอย่างน็อตเดิมหมดนะครับรถนะสวยๆเลย3า5 0 0 0บาทกับรถ7ที่นั่งนะครับตัว Fortuner ชมนี้นะถึงเป็นปี08นะแต่ดูนะพวกลักษณะตัวเบานะครับมันก็แขวนข้างแล้วนะแล้วก็แอร์มันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะถ้าปี Fortuner ชมแรกแอร์ Air มันจะอยู่ด้านข้างถ้าตัวแรกแอร์ Air มันจะอยู่ด้านข้างนะภายในก็จะเป็นโทนสีเบจทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกัน นะครับว่าในศูนย์แปดข้างในเป็นยังไงนะพอเข้ามานะก็เห็นได้เลยว่าสภาพตัวรถก็เก้าสิบเปอร์เซ็นตนะตัวเบาะตรงไหนที่มีรายงาามีฉีกขาดเราก็ต้องปรับสภาพให้ใหม่นะครับอันนี้ผมแจ้งเลยนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสามแสนหกหมื่นห้านะถ้าใครอยากซื้อสดก็เดี๋ยวเก็บงานให้ทั้งคันถ้าอยากจัดไปนั้นก็เก็บงานให้ทั้งคันนะตักขนาการพับของตัวเบาะก็เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนตัวปัจจุบันเลย นะครับเป็นพันพับแนละ้วมันก็สวิงสองฝั่งนะพับลงมาอย่างนี้เก็บของได้เยอะๆนะับแอร์ก็จะแยกตู้กันแอร์เหมือนโวมแชมป์แอร์จะอยู่ด้านบนหลังคางมีตอนหน้าตอนกลางตอนหลังนะครับคันนี้ก็มีพรมเข้ารูปมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเก็บเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับถ้าใครสนใจนะตัวแผงประตูก็เป็นสีเบดนะครับตัวแผงประตูก็เป็นสีเบดคันนี้เลขไมน้อยนะแสนกวางนะบอกคนขับปรับไฟฟ้านะครับบอกคนนั่งเมนวนวด นะครับเกียร์เป็น4สปีดนะเกียร์อัตโนมัติ4สปีดนะครับไฟหน้าเปิดปิดแมนนวลนะครับที่ปัดน้ำฝนแมนนวลนะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับวิทยุนะนะครับแล้วก็เลือกดูโหมดต่างๆตามหน้าจอนะครับเดี๋ยวพวงมาลัยเราก็เก็บงานให้นะคันนี้นะเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนี่เครื่องเบนซินสตาร์ทอย่างงี้เงียบอย่างงี้เครื่องเดินนิ่งอย่างงี้นะครับไปแสนสี่ นะครับหน้าจอใส่มาเป็นของ p i o n e e er, นนะครับแสดงกล้องต่อบลูทูธได้ USB ได้ได้หมดระบบแอร์เป็นออโต้นะครับระบบแอร์เป็นออโต้นะครับปรับอุณหภูมิได้นี่สบายสบายเย็นๆนะครับปุ่มเปิดแอร์หลังอยู่งล่างนี่อยู่ตรงนี้อันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับอันนี้ปุ่มเปิดแอร์หลังนะครับอันนี้เจ้าของเดิมก็อาจจะติดพวกเครื่องเสียงนิดๆิดหน่อยๆนยนะครับก็ แจ้งเลยสามแนหมน้านะครับสภาพนี้รถสวยๆนะครับนะเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะ2.7จนะครับว่าจะโดดจะเด่นจะเป็นยังไงนี่เปิดมาสะดวกสบายนะมีคัมโชคให้เรียบร้อยนะครับดูโครงสร้างตัวรถนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปดูมันเพราะว่าใส่คัมโชคมายังไงมันก็ต้องถอดอยู่แล้วนะเพราะว่าคัมโชคมันสอดเข้าไปนั้งแต่ดูด้านในแล้วก็ดูขาดด้านข้างพวกแก้มเนี่ยเดิมนะครับหน้าเป็นไงเดิม เดีนะ๋ยวเราสปารถให้ใหม่นะใหม่เยี่ยมกริปแน่นอนนะครับรถสวยๆนะดูนะเนียนเลยคันนี้นะครับสาม e M แสนบาทกับ Toyota Fortuner นะครับสนะนะองน,น,น,นะครับ v ี t i เป็นเครื่องยนต์เบนซินปี2008เลขไมล์แสนสี่นะครับถ้าใครสนใจอยากได้หน้าย,ยักไปดูแลต่อก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะมาดูรถทดลองขับได้เลยที่บริษัททอโต้นะครับติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์หก นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเนนทอโต้นะครับกับเจ้าตัวหน้ายักษ์คันนี้ต้องขออนุญ,ญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ